โอป้าอีสานทำให้ชีวิตสาดีขึ้นได้อย่างไร โอป้าอีสานนะคะ ถือว่าเป็นครูคนแรกของสาเลยก็ว่าได้ค่ะ ที่ทำให้สานะคะ สามารถที่จะออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ค่ะ สาเรียนคอร์สแรกนะคะกับโอป้านะคะ นั่นคือคอร์สไลฟ์สดค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็ได้มีโอกาสค่ะ เข้าร่วมสัมมนาสดนะคะ เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วค่ะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าหลังออกจากสัมมนาค่ะทุกคน mindset สาค่ะถูกปรับใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ จากคนที่ไม่มีความกล้า ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่กล้าออกมาไลฟ์สด ไม่กล้าถ่ายรูป ไม่กล้าออกมาพูดหน้ากล้อง เพราะกลัวการตัดสินวิพากษ์วิจารณ์ หรือตำหนิจากคนต่างๆมากมาย แต่หลังจากเดินออกมาจากสัมมนาในวันนั้นนะคะ ความกลัวที่บอกค่ะ มันไม่มีเลยค่ะ เหมือนพลิกอย่างนี้เลยค่ะทุกคน พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือแบบพลิกอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า สักรักนะคะแล้วก็เคารพนะคะครูโค้ชทุกๆท่านเลยนะคะที่สาได้ได้เรียนมานะคะในเรื่องของศาสตร์ เอ็น แอล พี ครูคนแรกของสานะคะก็คือครูอ้อยทิตินาณพัทลุงนะคะแต่วันนี้นะคะก็อยากจะมาพูดถึงโอป้าค่ะเพราะว่าโอป้า ถือว่าเป็นครู ครูหลักเรียกว่าอย่าเรียกว่าครูหลักเลยค่ะเรียกว่าครูคนเดียวณตอนนี้ดีกว่าค่ะตั้งแต่คือตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงณปัจจุบันค่ะ ก็คือจะเป็นโอป้าอีสานค่ะคนนี้แหละค่ะที่จะอยู่เบื้องหลังพัฒนาการของสารในหลายๆอย่างที่มันดีขึ้น ดีขึ้นในทุกๆวันในแต่ละละระดับนะคะและสาก็เชื่อว่าทุกๆคนนะคะมีครูมีโค้ชแล้วก็มีไอดอลของตัวเองนะคะยังไงนะคะก็ลองมาแชร์แบ่งปันกันที่ใต้คอมเมนต์ดูนะคะว่าโค้ชครูของคุณหรือไอดอลของคุณนะคะทำให้ชีวิตคุณนะคะดีขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งอย่างไรบ้างนะคะก็ลองมาแชร์กันดูนะคะ ถ้า คุณชอบคลิปนี้นะคะคุณสามารถที่จะกดไลค์กดหัวใจนะคะแล้วก็ กดแชร์เพื่อแบ่งปันนะคะให้เพื่อนๆของคุณและก็สาสานะคะฝากกดตาติดตามนะคะที่เพจสาสากิฟฟรินด้วยนะคะแล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ